นี่ เซียนจอนกำลังมัดบั้งไฟครับ
ได้ล่ะ
อันนี้เซียนเตียงนี่
เอาไฟ
ชิบหายแล้ว หัวแตก อัดบั้งไฟจนท่อแตกครับ ก็เลยบ่ได้ใส่ซ้ำ
เรียนน้ำมูครับ
เล่นนำหมู่
เป็นท่านผู้ชมเลย
บั้งไฟล้านเลยบ่ได้ออกตัว อ่านั่นครับเห็นทหารครับที่เด็ดห้องอยู่ข้างเสาแล้ว
หางกวนทำนิ้วโป้ง
โอ้ไม่ต้องถามนี่ครับ ตกเด้อมาแรงเด้อฝนตกเด้อนี่ มาอย่างดีพู้นเนาะมีปีน้อยพร้อมพู้นดอกไม้เทียน ขาธูป อ่า เป็นดีๆเด้อเนี่ย ประมาณนี้ครับ เส้นเติงเส้นจอดครับ เส้นเตียง กำลังเจียมตะกร้อกำลังไปเตะ เพราะบั้งไฟเขาเฮ็ดบ่แล้วครับ นี่
ได้ครับ นี่ครับสวมหนาวไป
อ่าของเซียนจอนนะครับอันนี้เดี๋ยว
ภาพที่มีจุดครับ
อ้าว มากับเซียนจอนแล้วเนาะครับ กำลังจะมาจุด ชื่อบั้งไฟเขาชื่อว่าสถิตน้อยลมหัวกุดนะครับ เบิ่งเลยนะครับสถิตน้อยลมหัวกุด ขอขอราคาอาหารเนี่ยครับ
สองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ราคาน่าทาน
โอ้อันตรายนะครับบางนี่จุดเดแลนจุดละแลนนี่ บรรยากาศดีๆครับ ตอนแรก
นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ยกเครื่องแดงครับ
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับ ออกมานะครับออกมานะครับ
อีกปฏิกูยังไปจุด แล้วนะครับสถิตน้อยนะครับ
ปาด
หยดยาวแล้วครับพี่น้อง
ปาดมันก็ขึ้นสูงแต่วะ
อันนี้นะครับเป็นแมปดีครับแมป
โอ้โหเมฟดีเนาะครับ
แมปดีครับ ลังลง
ปาดมันคือขึ้นขึ้นสูงแต่วะ
โอ้สามร้อยผ่านไปแล้วนะครับ
อ๋องั้นก็ไปบาด
บอกแล้วมันจะแห้งเอาเทียนออกเส้น
เดี๋ยวเอาไปปุ๊บแล้วยังไงเดี๋ยวเนี่ย
มันหนักนะ ขอฝนนะครับบัง
บางนี่ขอฝนนะครับ
มันไฟขอฝนแบบมึงหางยังก็หัวครับ
บังไฟขอฝนนะครับ ปาดขึ้นบัวมันก็ขึ้นสูงแต่วะ
แต่ไม่มีตัดออก แต่ไม่มีตัดออก
เออ บัวบางอย่างขึ้นสูงอีดีเลย
ไปสู้หมดละปื๊ดขึ้นเลย
ปาดกว่า เออ
มันจ้อยดีๆให้ดีๆนะ
นี่คือบั้งไฟขอฝนนะครับ
มึงเฮ็ดใส่ดีป่ะเลย
เฮ้ยเฮ็ดดีอยู่
ขอไปห้อนมือเทิงวะ
อืมฮอดอยู่ อ๋อจิจูดแล้วนะครับบั้งไฟขอฝน
แม่นก่อนแล้ววะอันดับแรกอะ แม่งกูลืมว่าเทียนเหรอ
ที่บ่ กวนหุย
จะติดอยู่ดิ แต่มันยากโพด กูเต้นเปิด
เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ไปแล้วผมเป็นหัวก็ยาวตัวเนาะพี่น้องโยนลงมาแล้วพี่น้อง
ขึ้นคือกันขึ้นคือกัน <laughs> โอ้โห
หางเทียนครับสูบครับ ตามลงมา
เป๊ะ
ไปนะครับสองแปดศูนย์ครับราคา
<laughs>
สุดยอดครับมื่อนี้
กับประมาณนี้นะครับมื้อนี้
สูงแท้แน่นอนมื่อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องชอ บีทบรรลัยยนต์นำเนาะครับมื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ